ทักทายครับผม ทักทายตอนเช้าครับผม หลังจากที่เฮาใส่บ่วงไว้มื้อวานนี่ครับ ตอนแลงครับ มายามครับ โอ้ย บ่ลั่นครับผม บ่ลั่นครับ ใส่บ่วงกับใส่กับไว้ครับผม มา สิมีแต้มบ่ หน้าขวยลั่นบ่ โอ้ย บ่ลั่นครับ ขวยเก่าบ่วะ บ่ลั่นครับผม เอา ไปยามต่อครับผม คลิปนี้ก็ได้ถ่ายยาวๆแน่เด้อครับ ไปตัดต่อเอา <laughs> ใส่หลังหนึ่งวะ หลังนี้ก็บ่ลั่นครับผม โอ้ย มึงห้อยมันดูครับผม ห้อยมันดูครับผม บักใหญ่เลยเด้อครับนี่ เอา ไปต่อครับผม ปู๊น อ้อมคูสานี่ครับ ไม้เก่าแล้วครับ หากินไม้เก่านี่ละ ไปครับผม ลุ้นหลังนี้ครับผม หมานบ่นี่ เรียบร้อย <laughs> หนูท้องขาว โอ้ เอา อย่าให้มึงโตครับผม นั่น หนูท้องขาวครับ คอพับเลย ไป ทางมันแปน หนูท้องขาวรถ ทางมันแปน โอ้ เก็บตัวนะครับ อยากเก็บตัวก่อน อ้าว ให้มึงตัวผม นี่ ใส่สวยๆครับผม มาเอา หนูท้องขาวครับ ไป ลุ้นต่อ เหลืออีกสองกับครับ ไปครับผม ลุ้นนำกันต่อไปครับผม โอ้ หม่องคนในป่าไม้เก่าแล้วครับ ลั่นบ่ โอ้ย บ่ลั่นว่ะ กินข้าวโพดบัดเลยครับ กินข้าวโพดเฮาจนเบิดครับ แต่บ่ลั่นครับ อันนี้เป็นหนูท้องขาวครับ ครับ ไหนๆ เอา ไป เหลืออีกหลังหนึ่งครับ หลังสุดท้าย หลังสุดท้าย บ่แม่น ลั่นบ่ บ่ลั่นครับ โอ้ กินจนเบิด บ่ลั่นคือเก่า ไป เหลืออีกหลังหนึ่งครับพุ่นครับ ไปครับผม เหลืออีกหลังสุดท้ายครับ บ่วงสองหลังแล้วก็กับหลังหนึ่ง ได้แต้มเดียวบ่เช้านี่ครับนี่ หนูท้องขาว โดนบ่ โดนบ่ บ่ครับ บ่วงบ่ลั่น ลั่นบ่ ลั่นบ่ สองแต้มบ่ บ่ลั่นครับ เอ้า ได้แต้มเดียวครับผม เอ้า <laughs> ถือว่าหมานอยู่ครับ ได้หนูน้อยพอไปปิ้งครับผม ไป บรรยากาศตอนแลงครับผม นี่ มาเอาหุ่งไปตำ ตำบักหุ่งกับปิ้งหนูพอดีเลยนี่ หุ่งตำกินเที่ยงพอดีครับผม ไป ถือว่าหมานครับผม ได้หนูน้อยไปปิ้งอยู่ หมานๆครับผม อู้ แดดคักแดดเนี่ย พอได้แต้ม พอได้แต้ม ไปครับผม ทักทายครับผม